ประกาศประกาศวันนี้รถบ้านสหยานยนต์ของเรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับโตโยต้ายาริสคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม รุ่นสมาร์ทเครื่อง หนึ่งจุดสอง เราไปรับชมด้านในกันเลย
อ่านะคะปีใหม่ไม่น้อยนะคะแล้วก็มาเจอกับแบบโปรโมชั่นแบบโปรโมชั่นมากลูกค้าจ๋าไม่สามหมื่นแล้วขอบอกเลยว่าลูกค้าขายถูกแบบถูกสุดๆตอนนี้ราคาโปรเท่าไหร่ลูก
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหได้ปีใหม่นะคะแล้วก็สภาพนี้เลยตัวนี้เป็นห้าประตูเดี๋ยวเปิดให้ดูลูกค้าจ๋าไม่ซื้อจะเสียใจข้อสำคัญผ่อนเดือนละประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพันหนึ่งร้อยเท่านั้นเองจ้า
โอ้ my god เจ็ดพันได้ปีใหม่นะคะแล้วก็ลูกค้าราคาโปรพิเศษนะคะสนใจต้องรีบเพราะว่ามีคันเดียวโปรพิเศษจัดหนักจัดเต็มรถบ้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศรอ่า
นี่ ใช่ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีเรามีอัตราดอกเบี้ยพิเศษแค่ สองจุดแปดเก้า
อ้าวนะคะมาช้าอดหมดแน่นอนเพราะว่ามีคันเดียวมาไวไปด้วย
ราคาคันนี้อีกครั้งหนึงอยู่ที่
รถบ้าน
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เท่านั้น
อ่าสนใจแวะเข้ามาได้เลยสหยานยนต์รัตนาธิเบศร